ให้ทุกเช้าเป็นเช้าที่สดใส เปลี่ยนมุมมองงานบ้านดูสมัย เพิ่มแรงบันดาลใจให้ทุกวัน ให้งานบ้านเป็นเรื่องสนุก ผู้หญิงยุคใหม่ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยังไงก็เอาอยู่ เพราะพวกเราคือแม่บ้านมืออาชีพ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ด้วยครับ
เอา
อ่า
เชิญ
เขายังอยู่
เชิญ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 
เธอยังอยู่
จริงๆ
อยู่อยู่อยู่
ไล่มันก็ไม่กลับสวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แปดโมงครึ่งแบบนี้ทาง True for You กับแม่บ้านมืออาช
มืออาชีี
พ
พซึ่งเราก็ช่วยไม่ได้ที่เราจะมีผู้ชายมาทำอาหารเช้าให้เรากิน
ครับ แต่เช้าเลยนะครับแม่บ้านตื่นสาย
ใช่
เฮ้ย
มากคนนี้แม่บ้านตื่นสายมาก
ใช่ก็เลยเราไม่ได้กินฝีมือตุ๊กไงก็ได้กินฝีมือพี่เพชรจ้า
อืม
<laughs> ครับ
ซึ่งถ้าวันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของคุณผู้ชมแล้ว
อ่า
คนโบราณเขาบอกว่าถ้าพี่เพชรจ้าเข้าบ้าน
เออ
วันนั้นอาจจะมีเงินมีทองมีโชคมีลาภ
ไม่ใช่นะฮะอันนั้นมันตัวที่เป็นเกล็ดๆ
อ๋อ
ใช่ครับอาตุย
อันนั้นตัวเงินตัวทอง
ปลามังกร
พี่เพชรจ้าก็ไม่ใช่ตัวนั้น
เออ
อ๋อเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่
เออไม่ใช่ฮะ
โอ้ยพี่เพชรจ้า
ครับ
หล่อหุ่นดีทำอาหารด้วยเหรอคะ
ทำครับปกติแล้วเนี่ยอาหารคลีนเนี่ยมันจะหาทานยาก
อ๋อเธอจะสอนทำอาหารคลีนด้วยเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็เลยวันนี้มาสอนทำอาหารง่ายๆตอนเช้าก่อนดีกว่า
อาหารคลีนแปลว่าอะไรอ่ะ
ถูกต้อง
อ่า
อาหารคลีนก็คืออาหารที่มันไม่มีแฟตมากจนเกินไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กินจนคลีนจนเกลี้ยงไม่ใช่
เอาไม่ใช่ครับอันนั้นเรียกเคลียร์เลยฮะ
อ๋อ อ๋อเคลียร์
เหรอ
ถูกต้องครับวันนี้เออ
เหมือนนิวเคลียร์ไหมไม่เหมือน เขาบอกให้สิบนาที
คล้ายๆคล้ายๆวันนี้นี่ก็คือสลัดสลัดง่ายๆครับอ่า
เป็นเมนู จ้ะ
สลัด
อ่าก็ไปซื้อผักตามแบบซูเปอร์มาเก็บไว้ในตู้เย็นได้
เอาที่ว่าเราชอบ
แบบนี้แบบนี้
ครับผมอ่านี่เลยนะ
ต่างๆนานานะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
ครับใส่โบไว้อ่า
ทานได้เลยไหมคะ
โนโนมันก็
ทานได้เลยครับแต่มันจะจืด
ผักมันก็คือผักอะตุ๊ก
อืม
ๆอ่า ต่อมาครับอาจารย์นี้เราจะเรียกว่าเป็น
และ
สลัดเห็ดออริจิแต่ว่า
อืม ออเรนจิ
ออริจิ
แต่ว่าคือเรียกว่าเอาไปลวกหรืออะไรเนี่ยมันจะดูไม่ค่อย
อ่า
ไฮโซเท่าไหร่
มันจะ
อืม
อ่า
ไม่หอมกลุ่นใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผมเลยเลือกวิธีการย่างนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
วิธีการย่างก็ง่ายๆครับ
อ่า
เฉือนเฉือนเห็ด
จะไม่ใช้น้ำมันก็ได้
อ่า
อืม
หรือว่าถ้าจะใช้ก็ควรที่จะเป็นน้ำมันที่แบบไม่อ้วน
น้ำมันอะไร
โซฮอล์เก้าสิบห้า
ตบปาก
ยัง
น้ำมันโซฮอล์ก็ห้าเอาไว้เติมรสของคุณ
<laughs> ครับ ครับก็
อันนี้เราใช้
เป็นน้ำมันอะไรฮะ
น้ำมันมะกรูดแทน
อ่ะคะ
น้ำมัน
น้ำมันมะกรูด
เอาไว้ราดห้องน้ำนะครับน้ำมันมะกอกครับน้าตุ๋ย
ดีเจ
น้ำมันมะ น้ำมันมะกรูดไม่ราดห้องน้ำค่ะเอาไว้หมักผมค่ะ
อ๋อเหรอเอาให้หมักผมนะฮะ
มะกรูดเฉยๆแล้วค่ะไว้ใส่ส้วมชาย
โอ้ย อ่าอ่าอ่า
อ่ะคะดีเจของประเทศไทยนี่
ครับโอ้
ดีเจอาตุ๋ยกับดีเจเพชรจ้าใครปากจัดกว่ากันคะ
ครับ อาตุ๋ยอยู่แล้ว
โนล่ะเราแพ้น้อง
มาพริกใช่ไหมคะพริก
อืม ได้ได้
ครับ
ชิ
พริก
อ่า
ลลี่
เผ็ดไหมเผ็ดไหมพริกนี่เผ็ดไหม
กลับไปกลับมา อ่ะพริกที่หมายความว่ากลับกลับไปกลับมาใช่ฮะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็คือกระทะย่างนะบางคนไม่รู้เรื่องในครัวเลยแบบอาตุ๋ยกระทะแบบนี้เป็นกระทะย่างที่มีขีดๆอย่างนี้
ใช่ทั่วไป ใช่
อ่า
อ่าจะเป็นลอน
จริงๆแล้วเนี่ยกระทะอะไรก็ย่างได้แต่อันนี้เป็นรอนช่วยให้มีลายสวย
ต้องใส่น้ำมันลงไปด้วยเหรอ อ๋อเหรอ
ครับอันนี้จะออกมาเป็นลายสก๊อตเหมือนเห็ดเนี่ยนะฮะ
โอ้ได้แล้วเนาะ
อ่า อ่าได้แล้วเรียบร้อยนะครับ
นะคือคือใส่
ปิดไฟไหมคะ
ปิดครับ
น้ำมันมะกอกลงไปใช่ไหมแล้วก็ย่างอืม
ใส่ไปแล้วฮะแต่จริงๆถ้าไม่มีก็ไม่ต้องดิ้นรนปั่นจักรยานออกไปถึงข้างนอก
เออ
ก็ย่างไปเลย
โดยไม่ต้องใส่น้ำมันเหรอ
ใช่ไม่ต้องใส่ก็ได้ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
อ่ะแล้วใส่เพื่ออะไรคะ
แต่มัน
อ่าให้มันมีเงา
มีน้ำมันนิดหน่อยเงาเงาวิงวิง
อ่ามันก็สุกง่ายไม่ติดกระทะ
หรือว่าเพิ่มน้ำมันดีด้วยเราต้องทานบ้างใช่
ใช่ครับ ถูก
น้ำมันมะกอกเป็น
ไหมคะ
ต้องครับ
น้ำมันดีฮะ
อ่า
อืม
ง่ายๆครับพอเราย่างมาเสร็จเรียบร้อยนะครับขอยืมที่คีบหน่อยนะครับ
อ่า อาคีบ แต่จริงๆแล้วเรามีที่คีบสลัดหยุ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 ดแล้วมี
จ้ะ
อ๋อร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 อ
อุปกรณ์ที่มันเข้าแบบ
โอเคโอเค
ใช้อะไรให้มันตรง
อยู่บ้านถ้าเกิดไม่มีที่คีบนะครับถ้าไม่มีตอนนี้นะครับ
นี่นี่
ให้ออกไปซื้อที่ห้าง
ถูกต้องครับขี่รถออกไปก่อนเรายัง
อ่า
ถ้า
คงรอท่านอยู่
ถ้าไม่มีคือไม่ต้องกินเมนูนี้นะคะถ้าไม่มีแบบนี้
ครับทำไม่ได้ถ้าไม่มี
ไม่ใช่กินได้อะไรก็ได้
ตะเกียบก็ได้อ่าอ่าอ่าถูกต้องนะครับ
แม่บ้านมืออาชีพ อ่าทำ
อ่าเราก็หนีบมา
น้ำสลัดที่จะเข้ากับเห็ดย่างก็คือน้ำสลัดแบบญี่ปุ่นนะ
ครับ ต้อง
อ่า
ได้ผ่านการทดลองมาแล้วแต่แล้วแต่เราชอบอะเนาะ
ครับ จากไหนฮะ จากไหนฮะทดลองที่ไหน
Institute
ถ้าถามว่าจากที่ไหนเราก็ไม่ทราบจะตอบยังไงนะคะเพราะเราแต่ง
เออ อ่านี่นี่
เพชรจ้า Institute
ขึ้นมา
ครับผมเขย่าแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
เขย่าแล้ว
โอเค
เทเลย
ถ้าสมมติว่าในบางเคสที่เราลืมเขย่า
อืม
ทานไปแล้วทำไงครับ จบครับ
ดีเหรอ
เพราะเดี๋ยวเราต้องไปเขย่าอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันใช่ไหม
ลูก ลูกมองด้วยอ่ะลูกมองด้วยสายตาอุ้ย
ถูกต้อง ไส้ติ่งถามหา
ทำไมใส่เยอะจัง
นี่แหละมันจะได้
ก็เราชอบไง
จะได้ดูสวยงามด้วยเออ
อ๋ออ้วนไหมอ้วนไหม
จริงๆน้ำสลัดแอบอ้วนนิดๆนะครับ
อ๋
เฮ้ยจริงเหรอ
คลีน
อบอกบอกทานสลัดแต่อ้วน
วิธีการทำน้ำสลัดแบบคลีนมันก็มีแต่ว่าอันนี้เราเอาสะดวกเพราะว่าอย่างอื่นเราคลีนหมดแล้ว
ครับ ถูก ถูกต้องแล้วครับก็เรียกว่าในนี้เนี่ยพลังงานผมว่าน่าจะไม่เกินร้อยแคลอรี่
อืม แล้วก็คือที่เราตื่นมาเปิดรายการกันขึ้น
อืม
ครับ
มาเนี่ยเพื่อที่จะทำอาหารกันก่อนไม่
อืม
อ่า
ออกกำลังกายก่อนแปลว่าเราต้องกินก่อนออกกำลังกายหรือ
โอ้มา
ถูกต้องครับ
ว่าออกกำลังกายแล้วค่อยกินถึงจะดี
ร่างกายก็เหมือนรถยนต์ครับก็คือต้องเติมน้ำมันก่อนเติมเชื้อเพลิง
อืม
ให้มี
อืม
อ่า
เรี่ยวแรงเหรอ
ใช่ครับให้ให้ให้แบบว่าสดชื่นขึ้น
ค่ะ
ไม่งั้นเวลาแบบคนที่มีอายุมากๆแล้วไม่ไม่ทานอะไรเลยแล้วไปออกกำลังกายบางทีจะมีหน้ามืด
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่ากินก่อนมันไม่ตีขึ้นเหรอพี่เพชร
เอามันต้องมีระยะเวลาครับห่างประมาณชั่วโมงหนึ่งกำลังดี
ชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยออก
ใช่ครับถูกต้อง
แต่ถ้าออกเลยเนี่ยจริงไหมคะเขาบอกว่าถ้าไม่ทานแล้วไปออกเลยเขาก็จะดึงกล้ามเนื้อมาใช้
ครับ ถ้าเกิดว่ากินเยอะๆแล้วไปออกกำลังกายเลยเนี่ยปกติออกตูดแต่นี่จะออกปากครับ
อืม
พุ่งเลย
ใช่ครับจะออกปากแทนครับพี่ตุ๊กครับ
แล้วถ้าออกกำลังกายแล้วค่อยไปกินมันไม่ดีตรงไหน
ออกกำลังกายก่อน
แล้วค่อยไปกินอ่ะ
คือเอาง่ายๆเลย
ทำไมเธอถึงเลือก
อืม
คนที่ออกกำลังกายเนี่ยเพื่อ
กินก่อนแล้วค่อยไปออก
อืม
ต้องการที่จะให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไขมัน
อืม
หรือสิ่งที่เราทานเข้าไปให้มันหมด
จ้ะ
อืมอืม
อ่าอย่างสมมติจานเนี้ย
อืม
ร้อยแคลอรี่อ่าอาตุ๋ยอาจจะไปวิ่งสักสิบห้านาทีเอามันออกไป
อืม ค่ะ อ๋อก็จะได้กะถูกเนาะ
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าอาตุ๋ย
ไปออกซะก่อน
ใช่
แล้วออกมากิน
แล้วกลับมาหวด
เฮ้ยไม่พอว่ะจ้าขออีกสามจาน
อืม
ถูกต้องครับ
อ๋
อืม
อื มอ่าแต่ถ้ากินแบบนี้ทำได้ทุกมื้อยังไงก็ไม่มีอ้วน
อ เหรอ
อืม
ใช่เดี๋ยวจะมาเพิ่มเทคนิค
อ่ะอิ่มแล้ว
ว่าอยู่ในนี้ในครัวแบบเนี้ยคุณแม่บ้านจะสามารถออกกำลังกายได้
อิ่ม อืม
แม่บ้านมืออาชีพ แม่บ้านมืออาชีพ
ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงเนี่ยผมทำรีเสิร์ชมาแล้วมีอยู่สองจุดที่แบบเป็นจุดด้อยอ่ะ
อืม
เออ
อาตุ๋ยลองทำแบบนี้
อุ้ยจุดด้อยอะไรนี่จุดขายฉันฉันบอกอะ
ผิวผิวใส่แขนอยู่แต่
เออ
ฉันจะบอกไว้ว่า
ผิว
อ๋อ
ผู้ชาย
ครับ
ในวงการนี้สนุกบนเรือนร่างฉันก็จุดนี้นะ
อืม
นี่นะ
สนุกอยู่บนเรือนร่าง
ทำ
ใน
ฉันมา
อะไรคะ
อาตุ๋ยลองนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นะครับเป็น
นี่เสื้อมันกระชับไว้นะเนี่ย
เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่จะต้องควรออกกำลังกายท่าที่ผมจะนำมาเสนอ
โชคดีที่ใส่แขนยาวไม่ต้องโชว์อ่ะ
ตอนนี้อา
ฉันก็แขนยาว
อาอีอาอึมที่บ้านลองดูนะฮะลองดูนะฮะ
อาบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะอานะผู้หญิงอื่นก็เป็นกันเยอะ
ครับ โอ้โห นี่
ระวังติดมือนะ
นี่แบบมันมันไม่ได้ฝืนกับแรงโน้มถ่วงโลกเลยนะฮะ
เป็นได้มสาม
แต่ถ้าเกิดอาทำสักเดือนหนึ่งผมว่าดีขึ้น
ช่วยได้ใช่ไหม
ดีขึ้นเลยเพราะว่าเวลาที่ทำออกกำลังกายปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นก้อนทางนี้แทน
ไหนไหน อืม อืม จริงดิ
ใช่อย่างงี้อย่างงี้
เฮ้ยอย่างนี้ต้องทำคุณผู้ชมต้องทำพี่พี่ตุ๊กเป็นไง
อ่า ใช่
อายอ่ะ
ของเธอ
ลองลองลองขอดูพี่ตุ๊กหน่อย
อายคุณผู้ชมอ่ะ
อันนี้ครับ
ตุ๊กตุ๊ก
เสื้อมันช่วย
เออ
ตุ๊กไม่ตุ๊กไม่จริงใจในการแกว่ง
ก็แกว่งแล้ว
คือคุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีแต่ตรงนี้พับอยู่ประมาณสามขยักตรงนี้นะครับ
อายอ่ะ
No อัดพลีทจ้ะ
พับอย่างนี้พับอย่างนี้ไว้มัดหนังยางอยู่ตรงนี้
พลีทพลีทเอาไว้
จริงๆนะสมมติว่าคนเราแล้วนี่อันนี้สมมติเป็นกล้ามแขนหน้า
ครับ
ข้างหลังนี้นิ่มมาก
อ่าอ่า
อืม
ส่วนใหญ่มันจะไปแข็งแรงตรงนี้เหรอ
ทำไมอ่ะเอาทำไมมันนิ่มอย่างเงี้ย
นี่เหรอ
เพราะว่ามันเป็นส่วนที่คนเราไม่ไม่ได้เล่นยากครับไม่ค่อยได้ใช้อย่างสมมติว่าอาตุ๋ยยกของมันก็จะได้ตรงนี้
เล่นยากเหรอ อืม
นี่นี่นี่
อ่าถือกระเป๋าอะไรได้ตรงนี้
อืมนี่เห็นไหมเป็นกล้ามเลยข้างบนเป็นกล้ามเห็นไหมเห็นไหมเห็น่ไหม
ใช แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย
ข้างล่างล่ะ
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มนุษย์เราไม่ค่อยได้ใช้แรง
นี่ไง แล้ว
เออ
จากตรงนี้
ทำยังไงอะทำยังไงทำท่าไหน
สอนหน่อยดิ
มาเลยดีกว่าเอาขอขอเก้าอี้หนึ่งตัวอ่า
นี่ทานอิ่มแล้ว
อือฮึ
อย่างนี้ครับ
อืม
อ่า
เก้าอี้มันหมุนอะ
ไม่เป็นไรครับอ่าอย่างนี้นะครับ
รอรอเออจ้ะ
ครัวเราก็เล็กแค่นี้เองนะครับ อาตุ๋ยก็อย่างนี้เลยครับนี่นี่ท่านี้ก็ได้แต่อันนี้อาจจะสูงไปนิดนึง
เอาท่านี้เหรอ อ่ะ
ถูกต้องครับอย่างนี้ครับ
ทำตามไปเลยนะทำตามไปเลยนะ
เอาเอามือเอามือจับนี้นะครับ
เออเออ
อย่างนี้นะครับแขนตรงตึง
อ่ะ
อืม
ยืดขาไปสุดนี้นะครับ นี่นะอาตุ๋ย
อืมอืม
แล้วอาตุ๋ยก็ย่อลง นี่ครับ
เฮ้ย
อ่าอย่างนี้หนึ่ง
อย่างนี้ใช่ไหม
ขนาด
สอง
คุณเพชรจ้ายัง
อันนี้ก็อีสูงไป
ใช่
แขนสั่นนะคะคุณ
ไม่แต่ว่าไอเนี้ยมันคือ
ใช่
มันไม่มั่นคง
เก้าอี้มันมันไม่
เก้าอี้มันไม่มั่นคง
ใช่ครับอาตุ๋ยลองดูครับลองดูครับเชิญครับ
จะไปยากอะไร
เอออันนี้คือแบบถ้าธรรมดาถ้า
เออ
advance ต้องยกขาขึ้นด้วยแต่อันนี้เอาเอาลองนี่ก่อนลองดูก่อนอ่า
เออ เออยกขาด้วยเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมจับเก้าอี้ให้เพราะว่าเก้าอี้เก้าอี้
พี่จ้าเอาพี่จ้าจับทางนี้
มันมีล้อโอเคแล้วก็อาตุ๋ยก็เอาเหมือนเอาเอาหลังตัวเนี้ยอ่ะชิดตรงนี้ก่อนแล้วก็อ่าอาตุ๋ยยืดขาตรงยืดขาตรง
อ่ะนะ นี่เหรอ เออคุณผู้ชมทำตามนะคะ
อ่า อ่าลงเลยครับเชิญลงเลยครับ
นี่นี่นี่ขาถูกยัง
ถูกแล้วครับแล้วก็ลงครับ
จะไปยากอะไร
ครับเนี่ยฮะอ่าลงเอาขึ้นขึ้นขึ้นขาต้องตึงด้วยครับขาต้องตึงขาต้องตึงอาตุ๋ย
ขาตึง
ขาตึงอ่า
อ่ะลงลงลง
อ่าลงเลยลงเลย เห็นนะกล้ามเนื้อตัวนี้แข็งเลยตรงนี้ นี่ฮะแข็งเลยเป็นไงฮะตัว
อืม
เป็นตายเท่ากัน
ได้แล้วกัน พี่ตุ๊กลองไหมพี่ตุ๊กลองไหม
โอ้ยเหงื่อแตกเลยว่ะตุ๊ก
อ๋อเหรอได้
อ่าลอง
โอ้ยปวดแขน
ก็ได้ก็ได้
ลองลอง
อะ
โอ้ได้ผลได้ผลปวดได้ผล
อ่าใช่ได้ได้ผลได้ผล
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้ไม่นิ่มละ
ทำสิบครั้งแล้วก็หยุดพักสักประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วกลับมาทำใหม่ อ่า
โอ้ยปวดแขนนะคุณผู้ชมอย่าทำ
เชิญครับ อ่า
คุณผู้ชมอย่าทำตุ๊กอย่าทำ
อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมอ่านี่แหละครับนี่มีมี basic อ่ะลงไปลึกๆหน่อยครับลงไปลึกๆหน่อยครับ
เอาลึกก็ยากนี่
อ่าน่าอ่านี่นี่นี่ครับนี่ฮะแข็งเลยนี่แข็ง
เจ็บมากเลย
เออนี่ครับ
พอพอยังพอพอเถอะพอ
พอแล้วตุ๊ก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 เดี๋ยวคุณ
อ่าพอ
เถอะพอเถอะ
กิน
พอพออ่าอันนี้เราก็คือจะเป็นการ
เหนื่อยอ่ะ
เอาไอ้ไอ้กล้ามเนื้อห้อยๆออกไป
โอ้ยแต่เจ็บมากเลยนะ
ทำกี่ครั้งกี่เซตยังไง
สิบสิบครั้งแล้วก็พักหนึ่งนาที
สิบครั้งหนึ่งทำสิบครั้งติดกัน
อืม
ใช่ครับเรียกว่าหนึ่งเซต
หนึ่งเซต
อ่าพักหนึ่งนาทีแล้วกลับมาทำอีกหนึ่งเซตให้ครบห้าเซตก็คือห้าสิบครั้งต่อวัน
พักหนึ่งนาที สิบสิบสิบห้าครั้งแล้วแล้วพักหนึ่งนาทีห้ามเกินเพราะว่า
ใช่เพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะลืม
อุ้แต่ลืม
อ่าดีที่สุดครับ
อืม
เวลาออกกำลังกายเซตต่อเซตไม่ควรจะเกินหนึ่งนาที
ซึ่งมันตึงตรงนี้จริงๆอ้าวเราทำแยกยันนะ
ครับ
ขอรบกวนเพราะคุณทำอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดท่าเดี๋ยวคุณผู้ชมผิดท่า
ได้ครับง่ายๆนะครับแต่
เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด
อ่า
อาจจะใช้ตัวที่เตี้ยกว่านี้นิดนึง
อืม
นะครับเป็นเก้าอี้เนี่ยดีเลย
อืม
นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ
เพราะนี่สูงไปหน่อยเนาะ
ใช่ครับอย่างนี้นะครับเอามือจับไว้ธรรมดานะครับแล้วก็เหมือนเอาก้นอ่ะแอบแตะไว้ก่อน
จ้ะจ้ะ ค่ะ อืม
นะครับเพื่อที่หลังเราเนี่ยจะจะถูไปกับ
อืม
แนวของเก้าอี้
ให้หลังตรง
เหรอ
ใช่ให้หลังตรงครับแล้วก็ขาก็ยืดออกไป
เหรอ
อ่ายืดไปตรงๆนะครับอ่าอาจจะแบบช่วยได้นิดนึงแล้วก็ปล่อยลง
เออเออ
อย่างนี้ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ เอออย่าง
เฮ้ยมัน
นี้ครับ
โอ้โหตรงนี้แข็งเป๊กเลยอ่ะ
อย่างนี้ครับ
เออ เป็นลูกๆเลยเนาะ
อย่างนี้ครับ
อืมเฮ้ย
คือมันจะโดนตรงเนี้ยตอนช่วงเราลงนี่ครับมันจะหนักแล้วเราต้องเกร็งแล้วก็เอาขึ้น
เราต้องผลักมันขึ้นตอนขึ้นลำบากมากเลยอ่ะ
แล้วก็ เวลาขึ้นต้องค่อยๆขึ้น
ทำไม
มันจะได้
เนาะ
ใช่มันต้องค่อยๆ
เรารีบขึ้นเพราะว่ามันทรมานไง
อ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ไม่ work
ท่าต่อไปด้วยใช่ไหม
ท่าต่อไปดีกว่าอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายแล้ว
บริหารส่วนไหนส่วนเดิมท้อง
ท้อง อ่าผู้หญิงต้องอยากมีท้องแบบเรียบๆอ่ามีซิกแพคกำลังฮิตลองไหมครับลองไหมครับ
เออเออ ลองลอง
วันนี้ก็เอามาแบบเล่นกับเก้าอี้ก็ได้
เข้าอีกละอืมมาสิทำยังไง
เก้าอี้
ลุกใช่ไหม
ทำยังไง
ได้ครับพี่ตุ๊ก
อ่ะ
ง่ายๆครับ คือถ้าเกิดว่านั่งพิงเงี้ยถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยจะไปพิง
เออ
ถ้าแนะนำก็คือเอาเก้าอี้ที่มันไม่มีพนัก
อ่า
แต่ไม่เป็นไรที่นี่มีพนักเราก็หมุนอย่างนี้ออกอ่าอย่างนี้
อ๋อเออ
อ่านะครับก็ adapt มาทำตัวให้เป็นตัวตัวตรงก่อนนะครับ
อือฮะ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะเอามือจับนี้อ่าอย่างนี้จับไว้นะ
งองอไว้เหรออืม อืม
แล้วดึงหัวเข่าเข้ามานะครับให้ใกล้ใกล้ๆกับข้อศอกของเรา
อือฮึ
นี่ครับหนึ่ง
อย่างนี้ทำบนพื้นได้ไหม
สองได้ครับเอาหมอนรองก็ได้แต่ถ้าอยู่บนเก้าอี้เนี่ยมันเหมือนมันจะต้องใช้สมาธิมากกว่า
อ๋อมันจะต้อง
อ่า
balance ร่างกาย
ใช่ถ้าเกิด
มันก็เลยจะต้องเกร็งมีสมาธิมากกว่า
ไหนขอลองได้ไหม
เอาเลยครับเชิญเลยครับพี่ตุ๊ก
ขอลองขอลอง
คือเวลาอยู่ที่พื้นก็ได้แต่บางที
อ่ะตรงนี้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 
อืม
มันจะลงไปนอนได้ไง
มันเงิบเนาะ
ใช่อย่างนี้มันก็จะต้องเกร็งหน่อยอ่าอย่างนี้อ่าอย่างนี้
ใน ชนกอย่าเน้นด้านเสียงสิ
ขึ้นอีกฮะขึ้นอีกฮะขึ้นอีกฮะขาขึ้นอีกฮะ
มันขึ้นได้แค่นี้
ขึ้นอีกฮะแต่อย่างนี้ก็โอเคอย่างนี้ก็โอเค
โป๊ะอ่ะโป๊ะ
กลัวโป๊เหรออันนี้หรือว่าเธอขึ้นได้แค่นี้
สิบครั้ง วิธีเขามีพื้นฐานที่ดีนะครับหลังไม่เอียง
กดโป๊ะ
เหรอ
ไม่แบบ
ไม่โกง
ไม่โกงเลย
ต้องไว้หลังตรงเหรอ
ไม่ครับ
อาคะไม่คือแม่บ้านมืออาชีพค่ะ
เป็นตัว V เป็นตัว V ครับเป็นตัว V อย่างนี้
ต้องเอนี่อ่ะอ่าโอเค
อ่าแล้วก็กระชับขึ้นมาอย่างนี้อ่าสิบครั้งเหมือนกัน
โอเค อืมครบแล้วแหละ
นะครับแล้วก็พักหนึ่งนาที
อืม
กลับมาทำให้ครบห้าสิบครั้ง
ห้าเซตเหมือนกัน
เชิญครับอาตุยนี่แหละฮะ
นี่ดูตุยตุยทีมชาติตุยทีมชาติเขาเคยพูดกัน
ดูเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมเซฟหลังให้ก่อน
โอ๊ย
ใครใคร
อาตุย
ปวดไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ
นางอยู่
อีบ้ายังปวดไอ้นี่อยู่เลย
เดี๋ยวปวด อาตุยก็ง่ายๆครับยก
อ่าอ่า
ยกอ่ะเดี๋ยวผมจับให้ก่อนเอาขาขึ้นมาครับอาตุยอาตุยเอาขาขึ้นมาครับอาตุยเอาขาขึ้นมา
อาตุจะนอนอ่ะ
ก็นี้ไงขึ้นละ
อ่าโอเคเอาขาลงอ่าอย่างนี้เลยฮะ
นี่อย่างเงี้ยเลยไหม นี่เลยเหรอ
อืม
อ่าเอาขึ้นมา
นี่เหรอ
ผมปล่อยหลังแล้วนะอ่าลงขึ้นลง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 ทั้งตัวอ่าแบบนี้ครับแรกๆมันจะ
กินไม่ได้
แรกๆมันจะเกร็งๆหน่อย
โอ๊ยอันนี้ปวดตรงนี้อ่ะ
อ่าใช่เพราะว่า
ปวดตรงนี้ด้วยอ่ะ
ปวด
เออเออถูกถูก
มันจะ
โอ๊ยปวด
ถูก
ลามมัน
ตรงนี้ด้วย
มันจะลามมันจะลาม
ปวดตรงนี้ด้วยแล้วปวดตรงนี้
มันจะได้ ได้ท้องกลางท้องล่าง
มีขานิดหน่อยนะปวดตรงนี้อ่ะ
อ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าอาตุย
อาดันขาขึ้นมาใช่ไหมเพราะอาไม่ยอมแกงเก่งท้อง
เก่งเก่งไปหมด ใช่ใช่ครับ
ที่ถูกต้องเกร็งท้องใช่ไหม
ต้องเกร็งท้องเพื่อดึงขาขึ้นมา
ฉันทำผิดอีกแล้วดิเออ
อ่าอ่าเนี่ยแหละครับ
ท้องจะเป็นคนดึงขาไม่ใช่ยกขาขึ้นมาสัมผัสท้อง
อ่า อ่าใช่
ใช่
อ่
ใช่ใช่ต้องใช้ท้อง
ท่า
า
ดึง
นี้ผม
อย่างนั้น
ขา
จะทำตอนเวลาแบบจัดวิทยุแล้วมันว่างนั่งจัดวิทยุแล้วก็ทำได้
ถูกใช่ไหม ถึงว่าหุ่นนางดีดีเนาะ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเวลาเรารอหม้อเดือดเราก็ทำ
ครับ
อืม
ใช่
ทำไมในครัว
ใช่
ทำได้ออกกำลังกายข้างหลังแขนไปแล้วก็ทำ
อืม
เหมือนพี่ต่ายเพนพักสอนว่าเวลาแปรงฟัน
ท้องไป ครับ
อืม
ก็ให้ทำท่าสควอตไปด้วย
อ๋อโอ้โห
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเราจะแยกประสาทอย่างไร
เออ ใช่จริงๆของผู้ชายเนี่ย ของผู้ชายก็มีนะครับท่าแบบหัวไหล่เสริมหัวไหล่
ทำซิทำซิ
แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลย
เพราะรายการเราผู้ชายก็ดูผู้ชายชอบฉัน
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
สั่งเอง
อาจารย์
ทำไงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มาถอดให้มันฉันถอดให้
อ่ะไม่ต้องถอดก็ได้ครับอ่าอ่าเน่เน่เน่
อ่ะยังไง
ยังไง
สมมุติว่ามันเรามีกำแพงมันมี
อ่ะ
เออเออเออ
กำแพง หัวไหล่เนี่ยนะครับ
อืม
ปกติเนี่ย มันต้องใช้เหมือนกับพลังจากหัวไหล่
เออ
นะครับเราก็จะเอาขาเนี่ยชี้ขึ้นไป
บริหารไหล่
แล้วก็เหมือนกับวิดพื้นแต่เป็นวิดพื้นแนวตั้ง
เฮ้ย
นะครับให้ขนานกับ กับเสา
เออ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน อันนี้คือท่าหัวไหล่ที่แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลย
แต่ว่าบางคน
เฮ้ยเจ๋งก็คือเขาเรียก body weight ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
บางคนส่งโรงพยาบาล
ไม่เลยมันมีกำแพงเพื่อ
ไม่ใช่เพราะว่าเรา
เพื่อกันเราอยู่
เราเคยทำแค่แบบเหมือนแพลงหรืออะไรก็ยังไม่ไหวเลยนี่โอ้โหเอาขาขึ้นมา
ครับ
แสดงว่านางต้องฝึกร่างกายมาประมาณหนึ่งนะถึงจะ
เก่งมาก
ครับ
ทำท่านั้นได้
นางคงเกิดมาแล้วทำได้เลยตั้งแต่แรกอะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับก็ค่อยๆทำไปครั้งแรกอาจจะขึ้นลงได้สักสองทีวันต่อไปได้สาม
อืม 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 อืม
สุดท้ายพอได้สิบเราก็ทำห้าเซตเหมือนเดิม
อืม
อันนี้นี่เหมือนกับการที่เราไป
อ๋อ
ยิมและยกนี้เลยใช่ครับเพราะว่า
เหมือนอย่างนั้นเลยเหรอเพราะใช้น้ำหนักตัวเราเป็นไอ้เนี่ยเหรอ
น้ำหนักเจ็ดสิบกว่าโลก็แปลว่า
อืม
หัวไหล่เรายกเจ็ดสิบโล
โอ้โห
อ๋อ
ใช่ครับ
ทุกจุดในบ้านของนางมีประโยชน์หมดเลย
ใช
อ๋อแม้กระทั่งกำ
นะ
่
แพง
บันไดก็ได้
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย
ใช่ครับไม่ต้องใช้อะไรเลย
อุ้ยนางมีอีกหลายท่านะเดี๋ยววันหลังต้องชวนมาบ้านเราอีก
จริง
อืมนางเป็นคนรูปหล่อขับรถดีมีหัวคิดทำอาหารเก่งทุกอย่าง
เออ
perfect ไปหมดเดี๋ยวไปนั่งคุยกันหน่อยเอากับข้าวไปกินด้วยเพราะไอยังไม่ได้กินเดี๋ยวเอาสลัดไปกินกัน
โอเคได้ครับ
ไ
ไป
ไป
ปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
แม่บ้านมืออาชีพ แม่บ้านมืออาชีพ
ดื่มหน่อยดื่มหน่อยอาจัดเอง
ครับผมขอชิมก่อนนะครับ อ๋อนี้ยังยังไม่ค่อยหวาน
ก็ไม่หวานเลยคือถ้าบางคนเขาชอบหวานน้อยก็ใส่นิดเดียว
ใช่ ใช่ครับ
นี่ของตุ๊กก็ไม่ใส่เลย
หวานเยอะก็ใส่หมด แต่อันเนี้ยคือจริงๆแล้วมันก็คือชาธรรมดาแหละต้มทิ้งเอาไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่เลมอนเฉือนๆลงไป
ครับ เออ
แล้วก็เติมหวานตามชอบนะ
ตามชอบ
ครับ
แล้วใส่อันนี้ให้มันมีกลิ่นๆแล้วก็จัดให้มันสวยงาม
decorate ใช่
แค่นั้น
คนๆไว้คนน้ำเชื่อมแล้วก็ไว้ดูดได้
อ๋อ อันนี้
ดูได้ดูได้
ที่บ้านไม่มีไปซื้อที่ไหนฮะเนี่ย
ดูดไม่ขึ้น มีที่บ้านมีซื้อที่ตลาด
ที่ที่ บ้านคุณผู้ชมไม่มีทำไงฮะ
ไม่มีก็เอาอย่างอื่นที่มันมีบางคนมีต้นหอม
อ๋อ เอาได้เหรอฮะ
มีกระเทียมมีข่า
เหม็นแย่เลยครับอ่า
ขอให้เป็นตะไคร้ดีกว่า
ตะไคร้
โอ้ย
ถ้าไม่มีไม่ต้องใช้
ฮะ
ครับ
เรา
อยากรู้เรื่องจริงๆแล้วเรามีโอกาสได้คุยกับเพชรจ้าเยอะน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าเพชรจ้าก็จะเป็น
อืม
เอ็ม ซีเป็นพิธีกรเองไม่
ครับ
ใช่
ค่อยถูกสัมภาษณ์
วันนี้มาเป็นมาเป็นแบบกูรูมาเป็นแขกเรา
แขกแขก
ใช่
ขอบคุณนะเราขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกครั้งแล้วก็เอาความรู้มาฝากเยอะเลย
ยังไม่ลาแต่เรายังไม่ลาอืม
เห็นหน้าเพชรจ้าทุกคนจะนึกถึงซุปเปอร์คาร์
อื
ครับ
และนึกถึงหน้าน้องนิวเคลียร์ทำไมโชคดีมีแฟนเด็ก
ชอบรถ ไม่เป็นเป็นรสนิยมของผมเลยผมมาชอบเด็กแก่ผมไม่คบคือผมชอบเด็กต้องเด็กที่เด็กๆสดๆอย่างเงี้ยครับเหมือน
อืม ใช่ไหม เหรอ
ชอบเลยเหรอ
เหมือนเวลาทำอาหารต้องชอบสดๆใช่ไหมครับ
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าเป็นแฟนกันไปนานๆพอเราเริ่มแก่แล้วเราต้องกลัวเพชรจ้าไปชอบเด็กไหมอะ
ครับ นี่ก็คบนานเลยครับคบมาตั้งห้าปีแล้ว
คนคบยาวนานนะ
ใช่
น้องยังอายุเท่าเดิมไง
ใช่ใช่ เออ
ไม่เท่าเดิมสิเขาก็เปลี่ยนตามปีปีเปลี่ยนนิวเคลียร์มันก็เปลี่ยนด้วยนะ
อ๋อเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
เออ
ทำไมมันดูเด็กจัง
ดูเด็กดูเด็กครับ
ยังเล็กอยู่ไงไม่แต่เราที่ประเด็นที่เราคือเราอยากรู้เพราะว่าผู้หญิงก็สงสัยเหมือนกันว่าผู้ชายแบบพี่เพชรจ้า
ครับ
เออ
คือเขามีสิทธิ์เลือกเยอะแยะเลยนะ
ผู้ชายเร็วๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
และ เมื่อก่อนมันก็ค่อนข้างที่จะชั่วมากคือหญิงเยอะ
ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายที่คนชอบเยอะ
เออสาวเยอะแต่หยุดได้ห้าปีเป็นแฟนกับนิวเคลียร์แบบมีระเบียบวินัยเนาะ
ครับ
แล้วดูดูจริงจังด้วยรอบนี้
เออ จริงจังครับ
อืม
ทั้งที่คนน่าจะเรียกว่าคาสโนวาเลยแหละ
จริงจัง
ใช่
คนหนึ่งเลยแหละ
อืม
ผู้หญิงแบบไหนถึงจะเอาอยู่ที่แบบทำให้คาสโนวาหยุด
โอ้โห
เออเออ
คำถามนี้คนถามเยอะมาก
อยากเป็นผู้หญิงแบบนั้นบ้าง
นางจะได้ทำแล้วนางจะจดไงวันนี้นางจะจด
โดยเฉพาะแบบสาวๆเนี่ยชอบมาถามผมว่าทำยังไงให้แบบหยุดได้อะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันไม่มีอะไรตายตัวนะผมว่ามันต้องถูกที่แล้วก็ถูกเวลา
อืม
อย่างถ้าเกิดว่าน้องนิวมาตอนที่ผมจี๊ดมากๆเนี่ย ผม
ต่อให้นีดูดีแค่ไหน
อ่าดีแค่ไหนเนี่ยผมก็คงไปแลดของผมอยู่ดีด้วยด้วยอ่าเขาเรียกอะไรครับความเป็นผู้ชายอ่ะมันเหมือน
อ๋อ สัญชาตญาณความเป็นผู้ชายเข้าใจมันอะเนาะ
ใช่สัญชาตญาณมันต้อง ล่าเหยื่อ
อืม
ล่าเหยื่อล่าเหยื่อเหมือนพวกสิงโตครับยิ่งมีสิงโตตัวเมีย
เพศชายส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
เยอะๆมันจะยิ่งเป็นจ่าฝูงที่ใหญ่ที่สุด
คือเปลี่ยนมาว่าน้องนิวน่ารักมากแล้วเป็น
สัญชาตญาณ
ครับ
คนที่เป็นผู้หญิงที่เรื่องน้อยปัญหาน้อยไม่สร้างปัญหา
โอ้โหเรื่องเยอะที่สุดแล้วล่ะครับผมว่า
แหม เมื่อกี้หลังไมค์ไม่ได้พูดอย่างนี้
คือเขาเป็นคนที่เอ่อเรื่องมากอ่างอแง
อะไรยังไงอ่ะ โอ้เด็กไง
แล้วเป็นเด็กไง
งี่เง่าแต่ว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องจุกจิกแบบ
เช่น
คุยกับผู้ชายอย่างนี้ไม่มี
เป็นคนซื่อสัตย์
อ่าโกหกไม่มีอันนี้พอละแต่แต่นอก
เหรอ
อ๋อเพชร
นั้นนะมีหมดเลยครบเลย
อ๋อจูจี้จูจี้
อ๋อเพชรจ้าเป็นคนถือเรื่องนี้
ใช่
จูจี้งี่เง่าอะไรได้หมดเลยเหรอเอาที่จริง
ได้หมดได้หมดได้หมดคนอื่นเนี่ยอาจจะผมจะแชร์ทริคแล้วกันเวลามองแฟนเนี่ยให้มองแบบเวลาทุกสิ่งที่อะไรเขาทำมองให้มันเป็นเรื่องตลกอย่างผมเนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบมาก
อืม
สมมุติว่าอ่าผมจะมี power bank อยู่อันหนึ่งเป็นดารา
อืม
power bank มันสำคัญมากแบตหมดอ่าผมก็จะมีไว้ในกระเป๋าผม
อืม อืม
ปั๊บผมมาหาเนี่ย power bank ผมหายไป
อ่า
ผมก็หันไปไอ้นิว power bank อยู่ไหน
เพราะว่าอะไร
นิวก็ นิวก็จะแบบว่า
โอ้โหนิวหลอกแหลกนิวหลอกแหลก
นิวเอาไปใช้
เดี๋ยวเอาไปใช้พี่
เอ่อแล้วก็ลืมไว้ลืมไว้ที่ไหนไม่รู้หายไป
ทำหาย
หรือว่าที่ไหนไม่ไม่รู้หาย
ใช่อ่าผม
แต่พี่รุธเยอะมากนะเยอะกว่าน้องนิวเยอะ
อ่าปั๊บพอเขาบอกงี้ปุ๊บผมก็จะ โอเคนี่มีร้านร้านขาย power bank
อืม
ซื้อใหม่สองอัน
อืม
อันนี้ของเธออันนี้ของฉัน
อืม
เก็บใส่กระเป๋าฉันไว้เอาไปใช้แล้วเอากลับมาคืน
อืม อื
วันรุ่งขึ้นหายอีก
ว่าเหรอ
อยู่ไหน
คือแต่นี่เป็นลักษณะของเขาเลยเขาจะเก็บของไม่เป็นที่
แล้วลักษณะของเขาแต่เวลาที่ผมดุเขาเนี่ย เขาจะไม่ออกการแบบ
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นนะ
ทำไมต้องมาว่าเยอะแยะอะไรก็แค่ power bank หมา
เรื่องแค่ นี้เองเออใช่แต่นิวมันจะ
เออ
ทำไมทำไม
มันจะแง้วแง้วให้ตลก
เออ
มันก็ไม่ใส่ใจ
ใช่เราก็เลยมองว่าเออมันก็มองเป็นเรื่องตลกงั้นเราก็เป็นเรื่องตลกอ่าซื้อใหม่ซื้อใหม่แล้วจะเป็นทุกเรื่องไดร์เป่าผม
อ่า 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 ฮะ
อะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยเออหรือว่าที่
เหรอ
สารพัดเนี่ยสารพัดสารเพ
อืม
นี่คือลักษณะของการมีแฟนเด็กเขาก็จะมีนิสัยเด็ก
ใช่ ใช่ ใช่
อืมเราก็มองเป็นเรื่องตลกกันไปซะ
เออ มองให้เป็นเรื่องตลกดีกว่าอย่าไปมองว่างี่เง่า
แล้วเขามีทีท่าที่ตอบสนองแบบตลก
ใช่ใช่
ชีวิตมันก็อยู่มีความสุข
อ๋อก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ถูกทำให้เป็นปัญหาใหญ่หรือปัญหาซีเรียส
อ่า ใช่ครับ
อืม
แล้วมองอนาคตของการคบกันไว้ต่อจากนี้ยังไงบ้าง
ก็ plan ว่าน่าจะแต่งในประมาณสักสองปี
อ๋อรอ
ว้าว
อ่า
อะไรอ่ะรออะไร
ผมอยากสร้างบ้านสวยๆแบบนี้สักหลังหนึ่งใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้แบบที่อยู่อ่ะมันพอแบบคือตอนนี้รถผมจอดมันก็เจ็ด
สาชม
อ๋อฉันเคยไปบ้านเธอ
ครับมันก็เจ็ดคันแล้วถ้าน้องมาอีกสอง
อืม เธอเจ็ดคันเหรอเวลานี้
ใช่ครับมันก็จะเป็นเก้าคันสิบคันซึ่งมันจอดไม่พอ
อืม
ก็ต้องสร้างเพิ่มใช่ครับ
สร้างบ้านเพื่อเก็บรถอ่า
สร้างบ้านให้รถ สร้างบ้านให้รถ
ไม่ครับมันสร้างเพื่อเก็บด้วยแล้วก็ขยายห้องออกมา
เดี๋ยวจะต้องมีเบบีในวันหน้า
ให้ลูกด้วย อยากมีลูกไหมคะ
ใช่ครับ อยากมีอยากมีครับ
อยากมีลูกหญิงลูกชาย
ต้องผู้ชายเท่านั้นผมคุยไว้หมดแล้ว
จริงป่ะ
หาหมอหาหมอไว้แล้วใช่
ผู้ชาย
ใช้วิธีการเลือกเพศแบบแบบแบบ
เลือกไปเลยใช่
ขอจะเอาลูกชายเลยทำไมทำไมถึงไม่อยากมีลูกสาว
วิทยาศาสตร์การแพทย์ไปเลย
เพราะว่าของเล่นของผมทั้งหมดมันสำหรับ
เด็กผู้ชายไงอยากส่ง
ผู้ชาย
แหม
มอบต่อให้ลูกชาย
ใช่ลูกลูกสาวคงไม่เก็ต
มีอะไรจะแบบฝากถึงสาวๆให้แบบ
อะคะ
ฮะ
ทำตัวให้มันเป็นแม่บ้านมืออาชีพมีเสน่ห์มี
เออเออ
อ๋อ
เสน่ห์ยังไง
ผู้หญิงแบบไหนมีเสน่ห์
คือผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่
อืม
ไม่ขี้บ่น
เป็นแม่บ้านที่ไม่ขี้บ่น
อ่าแล้ว
ไม่ได้ละ
เออ
ก็ยิ้มบ่อยๆหัวเราะง่ายๆ <laughs> โอ้เสียงหัวเราะอานี่สุดยอดจริงๆนะครับ
ได้ไหมเราแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับได้ได้ครับ
ไม่ขี้บ่นยิ้มบ่อยหัวเราะง่ายให้บ้านมันน่าอยู่ไม่ใช่ว่าบ้านสะอาดอย่างเดียวแล้วหน้าเม้งหน้าบูด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อืม
แค่นี้เองครับผมว่าบรรยากาศในบ้านมันก็จะน่าอยู่ ครับ
ดูสิมาให้แง่คิดให้การออกกำลังกายให้เราดูแลรถของเราให้สวยงามเป็นหน้าเป็นตา
อืม
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยไม่มีอะไรจะมอบให้
เก็บไว้ดีกว่า
มอบแต่เพียงคำว่าขอบคุณค่ะให้กับพี่ดีเจเพชรจ้านะจ๊ะ
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับอา
วันหลัง
มากๆนะ
ตุยขอบคุณครับพี่ตุ๊กครับได้ครับ
พาน้องมาด้วยนะมาเยี่ยมบ้านเราอีกค่ะขอบคุณค่ะ
work มากเลยอ่ะ
แล้วก็วันนี้ได้ทริคแบบอาจจะไม่ได้จากผู้ชายคนอื่นนะก็เป็นลักษณะเฉพาะของของเขาจริงๆทั้ง
อืม
ครับ
ทำอาหารคลีนทั้งออกกำลังกายให้หุ่นดีลีนแบบนี้แล้วก็ล้างรถด้วยแล้วก็เรื่องราวน่ารักน่ารักวิธีมัดใจผู้ชายเจ้าชู้
ดีอ่ะ จะตื่นมาพร้อมกับใครอีกในวันจันทร์และอังคารหน้านะคะ
ค่ะ
True for You รอเราสองคนไว้เลยนะคะเพราะผู้ชายที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้จะเป็นใคร
แต่รับรองว่าเป็นหนุ่มฮอตแน่นอนค่ะเจอกันวันจันทร์หน้าค่ะแปดโมงครึ่งทาง True for You วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วเนาะ
ให้ทุกเช้าเป็นเช้าที่สดใส เปลี่ยนมุม
ค่
ครับ
มอง
ะ
ผม
งานบ้านดู
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สนุก
ะ
บ๊ายบาย
เพิ่มแรงบันดาลใจให้ทุกวัน ให้งานบ้านเป็นเรื่องสนุก ผู้หญิงยุคใหม่ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยังไงก็เอาอยู่ เพราะพวกเราคือแม่บ้านมืออาชีพ